สวัสดีครับ อี พี นี้มาคุยกันในเรื่อง เก้า สิ่งในชีวิตที่คุณจะต้องเล่นใหญ่ ไม่ยอมให้เป็นเรื่องเล็กเด็ดขาด ให้เล่นใหญ่เข้าไว้กับ เก้า สิ่งนี้แล้วคุณจะสมหวังแล้วก็เติบโตในชีวิตนะครับ ความธรรมดาสามัญยอมให้อะไรเป็นไปแบบสบายๆนั้น อาจจะมองเป็นความเรียบง่ายก็ได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็ใช้มันเป็นหน้ากากแห่งความสบายไปทุกเรื่อง ความอยากที่จะอยู่สบายๆไม่ต้องต่อสู้ดิ้นรนนั้น มันเป็นความท้าทายที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา บางคนอาจจะพบว่าตัวเองนั้นอยู่บนทางแยกทุกวัน ทางแยกที่ต้องเลือกว่าจะเผชิญกับการตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อใช้พลังแล้วก็ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ หรือว่าจะยอมจำนนต่อเส้นทางที่มันง่ายกว่า ใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย ไม่เหนื่อย ไม่หนัก ไม่เสี่ยง แล้วก็ลดความคาดหวังในชีวิตของตัวเองลง เนื้อหาใน อี พี นี้จะเป็นการเรียกร้องที่ชัดเจน ให้คุณต่อต้านสิ่งล่อใจในการใช้ชีวิตแบบของราคาถูกที่ไม่มีคุณค่า และเริ่มต้นการเดินทางสู่ความหวัง การเติบโต และความเป็นเลิศ ไม่ยอมแพ้นะครับ ทุกช่วงเวลาที่เราใช้ในการเลือกความธรรมดามากกว่าที่จะเลือกทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันคือช่วงเวลาที่เราต้องสูญเสียไปในการขุดค้นความสามารถที่แท้จริงของเรา การใช้ชีวิตแบบลดความคาดหวังของตัวเองลง ไม่เพียงแต่จำกัดการพัฒนาส่วนตัวของเราเท่านั้น แต่ว่ายังขัดขวางความสุขและความพอใจในชีวิตในระยะยาวอีกด้วยนะครับ มันเป็นโจรผู้มาอย่างเงียบเชียบ แล้วก็ขโมยโอกาสการเติบโต ขโมยความสุข ขโมยความสำเร็จ และปล้นประสบการณ์อันยาวนานของเรา ที่มาจากการมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายสูงสุดของเรานะครับ เราจะมาคุยกันถึงเหตุผลที่น่าสนใจว่าทำไมคุณจึงไม่ควรตั้งเป้าหมายหรือว่าความคาดหวังเอาไว้ให้น้อยเกินไป เรามาคุยถึงสิ่งที่เป็นแรงจูงใจเพื่อช่วยให้คุณควบคุมความแข็งแกร่งภายในของตัวคุณเองเอาไว้ได้ ไม่กลัวความท้าทาย และมุ่งมั่นขยายขอบเขตชีวิตของคุณออกไปอย่างต่อเนื่อง แต่ละข้อที่จะพูดถึงต่อไปนี้ มันจะเน้นย้ำถึงผลกระทบอันลึกซึ้งของความมุ่งมั่น เพื่อให้ตัวเองได้มากขึ้น และบอกคุณถึงความเสียใจที่คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่มาจากการตัดสินใจเลือกสิ่งที่น้อยกว่านะครับ ในขณะที่คุณกำลังฟังก็ให้ลองใคร่ครวญสิ่งที่คุณเลือกอยู่ในทุกวันนี้ แล้วก็คิดอย่างรอบคอบถึงคนที่คุณปรารถนาจะเป็น ขอให้โปรดจำไว้ว่าการเดินทางสู่ความสำเร็จและความสมหวังนั้น มันคุ้มค่ากับความพยายามทุกประการ และการตัดสินใจที่จะทำตัวเองให้ธรรมดาสามัญลงไปกว่าเดิมนั้น เป็นสิ่งที่คุณไม่ควรทำเลย จงเปิดใจรับการเดินทางครั้งนี้ด้วยความหลงไหล ความอุตสาหะ และความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ในศักยภาพของคุณ คาดหวังสิ่งที่ดีกว่าเสมอในชีวิตของคุณ และเฝ้าดูตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยคิด ไม่เคยจินตนาการว่าจะเป็นไปได้นะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่อยากได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำนะครับ ทางช่องก็ได้จัดทำไว้ให้แล้วในรูปแบบของไฟล์ PDF ที่คมชัดอ่านง่ายสบายตานะครับ สามารถขอได้ฟรี รับฟังวิธีการขอบทความไปอ่านได้ที่ตอนจบของคลิปนี้นะครับ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ได้ที่คำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ เก้า สิ่งในชีวิตที่คุณจะต้องเล่นใหญ่ ต้องไม่ทำให้ธรรมดาสามัญเกินไปมีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่ง เส้นทางสู่ความสมหวัง คือการเดินทางที่คุ้มค่า พรุ่งนี้คุณจะเป็นใครนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะเป็นใครในวันนี้ อย่าเลือกที่จะเป็นคนที่ต่ำหรือธรรมดาเกินไปตั้งแต่แรกนะครับ การเดินทางสู่ความสมหวังนั้นเป็นมากกว่าแค่เส้นทางเส้นทางหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการค่อยๆเปลี่ยนแปลงเพื่อหล่อหลอมแก่นแท้ของเรา แต่ละขั้นตอนที่เราทำจะก่อเป็นรากฐานและก่อสร้างตัวตนของเราในอนาคต ทำให้การเดินทางนั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ คำว่าบรรลุผลสำเร็จเราไม่ใช่นับกันแค่ที่จุดหมายปลายทางจุดสุดท้ายนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการต่อเนื่องของการเติบโตและการค้นพบตัวเอง ทุกทางที่เราเลือกทุกสิ่งที่เราทำในวันนี้จะสะท้อนถึงวันพรุ่งนี้ของเรา มันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราเป็นใคร เมื่อเราเลือกที่จะไล่ตามความปรารถนาของเรา และปรับสิ่งที่เราทำให้สอดคล้องกับค่านิยมของเรา เราก็จะปูทางไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เรามุ่งมั่นเอาไว้ และความพอใจที่เราได้พยายามมาโดยตลอดเพื่อให้ได้มันมา ลองจินตนาการถึงตัวตนในอนาคตของคุณ ที่มองย้อนกลับมาดูตัวคุณในวันนี้นะครับ คนที่เป็นคุณในวันพรุ่งนี้ เขาต้องอาศัยการตัดสินใจและการกระทำที่คุณทำในวันนี้เป็นอย่างมากนะครับ คุณกำลังสละเวลาเพื่อการเติบโตของตัวเอง ดูแลความสัมพันธ์ที่มีค่า และไล่ตามความฝันของคุณอยู่หรือไม่ หรือว่าคุณกำลังจมอยู่กับความเฉื่อยชา ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม และปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป เมล็ดพันธุ์แห่งความสมหวังต้องถูกปลูกลงไปในปัจจุบันไม่ใช่ปลูกในอนาคต ด้วยการใช้ชีวิตอย่างมีความมุ่งมั่น แล้วก็เลือกวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนตั้งแต่ตอนนี้ เท่ากับคุณได้กำหนดเวทีสำหรับอนาคตที่สะท้อนถึงแรงบันดาลใจที่ลึกที่สุดของคุณเอาไว้ล่วงหน้านะครับ การเลือกเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดในวันนี้ หมายถึงการเปิดใจรับความท้าทาย เรียนรู้จากความล้มเหลว แล้วก็มุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องเพื่อความเป็นเลิศ มันต้องใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น แต่ว่าผลตอบแทนนั้นลึกซึ้ง ตัวตนในอนาคตของคุณจะขอบคุณคุณสำหรับความอุตสาหะและความทุ่มเทที่คุณแสดงออกมาในวันนี้ โปรดจำไว้ว่าตั้งแต่นาทีนี้ทุกช่วงเวลาคือโอกาสในการกำหนดชะตากรรมของคุณ การเดินทางสู่ความสมหวังกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และทุกย่างก้าวจะทำให้คุณใกล้ชิดกับคนที่คุณตั้งใจจะเป็นมากขึ้น ใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ โดยรู้ว่าความพยายามแต่ละอย่าง มีส่วนช่วยให้ชีวิตสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็มีความหมายมากขึ้นนะครับ ข้อสอง สำหรับผู้ชาย ความอ่อนแอถือเป็นคุกที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาคุกที่เคยขังผู้ชาย ผู้ชายด้วยกันจะไม่เคารพคุณ ผู้หญิงจะปฏิเสธคุณ เด็กๆจะไม่เงยหน้าขึ้นมองคุณ ดังนั้นอย่าให้ความเข้มแข็งในตัวคุณน้อยลง ความอ่อนแอคือคุกเงียบที่กักขังคนเอาไว้ให้อยู่ในภาวะที่ไม่มีพลัง และลดศักยภาพของตัวเองลง เมื่อใครก็ตามยอมจำนนต่อความอ่อนแอ พวกเขาก็มักจะพบว่าตัวเองนั้นติดอยู่ในวงจรของการไม่เป็นที่ยอมรับ ไม่เป็นที่เคารพ และก็ถูกปฏิเสธ ในทางตรงกันข้าม ความเข้มแข็งจะได้รับความเคารพและชื่นชมจากคนอื่น เมื่อผู้ชายถูกมองว่าอ่อนแอ คนรอบข้างอาจจะถอยห่างจากเขา มองว่าเขาไม่มีความสามารถในการเป็นผู้นำหรือไม่มีความน่าเชื่อถือ การขาดความเคารพนี้สามารถที่จะกัดกร่อนความภาคภูมิใจในตัวเองในระยะยาว ทำให้ทำนายได้อย่างแม่นยำว่าเขาจะไม่พอใจตัวเองเมื่อเวลาผ่านไป ผู้หญิงมักจะมองหาคู่ครองที่สามารถมอบความปลอดภัยและความมั่นคงทั้งอารมณ์และทางร่างกาย ผู้ชายที่ดูอ่อนแออาจจะต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งความรักและความไว้วางใจ การที่ใครสักคนปฏิเสธคนที่อ่อนแอ มันไม่ได้สะท้อนว่าใครมองใครด้วยคุณค่าที่ผิวเผินภายนอก แต่มันเป็นการตอบสนองจากสัญชาตญาณต่อการรับรู้ถึงความอ่อนแอ ในทำนองเดียวกัน เด็กๆ ยกย่องแบบอย่างที่แข็งแกร่งที่สามารถให้แนวทางและปกป้องพวกเขาได้ บุคลิกที่อ่อนแอไม่สามารถทำบทบาทนี้ให้ดีได้ คนอ่อนแอให้ความว่างเปล่าในชีวิตของคนที่เข้ามาหาพวกเขาเพื่อขอคำแนะนำที่ดีและแรงบันดาลใจที่ทรงพลัง ความอ่อนแอนั้นไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของความแข็งแกร่งทางร่างกายเท่านั้น แต่ว่ามันยังเกี่ยวกับความแข็งแกร่งทางจิตใจและความยืดหยุ่นทางอารมณ์ด้วย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความกล้าหาญที่จะเผชิญกับความยากลำบาก ความทรหดอดทนที่จะเอาชนะอุปสรรค และภูมิปัญญาในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง การหลุดพ้นจากคุกแห่งความอ่อนแอนั้นจะต้องอาศัยความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเอง และความเต็มใจที่จะเผชิญกับข้อจำกัดของตัวเอง ด้วยการสร้างและฝึกฝนความแข็งแกร่งในทุกรูปแบบ ผู้ชายจะได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง ความรักและมั่นใจของคู่ครอง และความชื่นชมยกย่องจากลูกๆของเขา ความเข้มแข็งปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เสริมพลังและสร้างแรงบันดาลใจเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยวิธีที่ลึกซึ้งและก็ยั่งยืนขึ้นนะครับ ข้อสาม ตีค่าให้ถูกต้องกับโอกาสที่เข้ามา ไม่อย่างนั้นคุณจะอยู่กับความเสียใจไปตลอดชีวิต ความเสียใจนั้นเป็นภาระที่หนักหน่วง เป็นภาระของจิตใจ แล้วก็สร้างอารมณ์ที่ขุ่นมัวได้นะครับ การมีชีวิตอยู่กับความเสียใจไปตลอด หมายถึงการมองย้อนกลับไปหาโอกาสที่พลาดไป และจินตนาการถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงอยู่เสมอ มันเป็นสภาวะที่คนเรามัวแต่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า หรือว่าคิดว่าถ้าเพียงแต่ฉันทำอย่างนั้น ฉันทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ทำให้อดีตบดบังปัจจุบัน และก็ทำให้อนาคตมืดมน เมื่อเรายอมที่จะทำให้ตัวเองทำตัวธรรมดาสามัญไม่คาดหวังให้สูงไว้ตั้งแต่แรก เราก็เสี่ยงที่จะสะสมความเสียใจไปตลอดชีวิต เราอาจจะต้องมาคอยตั้งคำถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปตลอดชีวิตว่า อะไรจะเกิดขึ้นได้หากเรากล้าที่จะหวังให้สูงขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น ความหวังต่ำย่อมแน่นอนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะได้สิ่งที่ต่ำๆนั้นตามที่เราหวังแต่การคาดหวังเอาไว้สูงนั้น ผลลัพธ์อาจจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงดังนั้นทำไมไม่คาดหวังให้สูงตั้งแต่แรก ความเจ็บปวดจากความเสียใจมักจะรุนแรงกว่าความเจ็บปวดที่เกิดจากการกลัวความล้มเหลว ความล้มเหลวนั้นสามารถเป็นครูที่ทรงพลังมันให้บทเรียนและประสบการณ์ที่หล่อหลอมเราให้ดีขึ้น แต่ว่าในทางกลับกัน การจมอยู่กับความเสียใจคือการพังทลายมันเป็นความรู้สึกสูญเสียที่จะยังคงอยู่ในใจเราโดยที่เราจะไม่ได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตอีกต่อไป มันเป็นผลมาจากการไม่พยายามใหม่ไม่เสี่ยงอีกครั้งและไม่มุ่งมั่นอีกต่อไป การจะใช้ชีวิตโดยปราศจากความเสียใจเราต้องกล้าเปิดใจกับสิ่งที่เราไม่รู้จัก ต้องกล้าก้าวย่างอย่างกล้าหาญและก็ไล่ตามความฝันด้วยความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ วันแต่ละวันทุกๆวันได้ให้ทางเลือกต่างๆที่จะกำหนดอนาคตของเรา การเลือกที่จะเล่นแบบปลอดภัยไว้ก่อน เล่นอยู่ในคอมฟอร์ตโซนของเราตลอดเวลา เราอาจจะรู้สึกปลอดภัยในตอนแรกแต่ว่ามันมักจะนำไปสู่ความไม่พอใจในระยะยาว ความสบายในวันนี้อาจจะเป็นความเสียใจในวันหน้าได้ถ้ามันหมายความว่าเรากำลังใช้ชีวิตในแบบที่ต่ำกว่าศักยภาพที่แท้จริงของเรา ด้วยการก้าวข้ามขอบเขตสบายๆของตัวเอง แล้วก็ท้าทายตัวเองให้มากขึ้น เราสามารถที่จะลดโอกาสที่เราจะมองย้อนกลับไปด้วยความโศกเศร้า และเพิ่มโอกาสที่จะได้มีชีวิตที่เติมเต็มไม่มีความเสียใจ มันจะดีกว่าอย่างแน่นอนที่เราจะมองย้อนกลับไปด้วยความภาคภูมิใจต่อความเสี่ยงที่เราได้เลือกทำและการผจญภัยที่เริ่มต้นขึ้น ดีกว่าจะถูกหลอกหลอนไปตลอดชีวิตโดยปีศาจแห่งโอกาสที่คุณพลาดไป ข้อสี่มีพลังมหาศาลอยู่ในตัวคุณมีมากพอที่จะใช้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดใหม่ๆอยู่เสมอ การใช้ชีวิตแบบปลอดภัยไว้ก่อนเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดที่คุณกำลังทำอยู่อย่าเสี่ยงต่ำเกินไป ภายในของเราแต่ละคนจะมีขุมพลังแห่งความแข็งแกร่งที่เรายังไม่ได้ใช้ มันกำลังรอคอยการควบคุมเพื่อมุ่งไปสู่ปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ความเข้มแข็งภายในนี้เป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ มันสามารถที่จะขับเคลื่อนเราไปสู่จุดสูงสุดครั้งใหม่ได้ครั้งแล้วครั้งเล่าและช่วยเราทำสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามการที่จะรู้ถึงศักยภาพนี้ต้องใช้ความกล้าหาญและความเต็มใจที่จะเสี่ยงหลุดกรอบมากไปกว่าสิ่งที่คุ้นเคยอยู่แล้ว การมัวแต่ใช้ชีวิตและทำงานแบบเน้นความปลอดภัยและทำง่ายๆสบายๆในสิ่งที่เราทำจนเคยชินไม่ต้องดิ้นรนสร้างสรรค์อะไรอีกถือเป็นความเสี่ยงสูงสุดเพราะว่ามันขัดขวางการเติบโตและก็จำกัดให้เราเป็นคนธรรมดาสามัญนี่เป็นมุมที่ผู้คนมักจะคิดไม่ถึง เมื่อเราเล่นแบบเน้นปลอดภัยไว้ก่อน เราก็มักจะละทิ้งโอกาสในการเติบโตและการค้นพบสิ่งใหม่ๆ เราจะอยู่ในเขตความสะดวกสบายของเรา ซึ่งโอกาสที่จะล้มเหลวนั้นลดลงอย่างแน่นอน เราจะไม่ค่อยมีโอกาสพลาดพลั้ง แต่ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่สำคัญกว่าก็ยากกว่าเช่นกันนะครับ ข้อจำกัดที่เรากำหนดขึ้นเองนี้มันสร้างความเสียหายต่อความสามารถโดยธรรมชาติของเรา ความเข้มแข็งในตัวคนเราเติบโตได้จากความท้าทายและความยากลำบากที่มันฝึกฝนและหล่อหลอมเรา การเผชิญหน้าและเอาชนะความยากลำบากทำให้เราค้นพบสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีขึ้นอย่างแท้จริง การเลือกที่จะเสี่ยงเพื่อก้าวเข้าสิ่งที่เราไม่รู้นั้น มันเป็นการกระทำที่บอกถึงความเชื่อมั่นในความสามารถของเรา เป็นการยอมรับว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นมักจะไม่ค่อยตรง มักจะแคบ มักจะคดเคี้ยว แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวาง แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ความท้าทายเหล่านี้มันไม่ใช่อุปสรรคโดยเนื้อแท้ แต่ว่ามันเป็นก้าวย่างที่จะนำไปสู่ความยืดหยุ่นปรับตัวได้ และมีสติปัญญาที่มากขึ้น ด้วยการกล้าที่จะลองฝ่าฟันและเอาชนะมันมากขึ้น เราจะกระตุ้นความแข็งแกร่งภายในตัวเรา และปลดล็อกศักยภาพที่เราไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าเรามีอยู่ คนเราต้องยอมรับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนของชีวิตให้เป็นโอกาสในการเติบโต เชื่อมั่นในความแข็งแกร่งในตัวคุณเพื่อเอาชนะการเดินทาง ไม่ว่ามันจะดูน่ากลัวแค่ไหนก็ตาม โปรดจำไว้ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะเกิดจากความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเช่นกัน การเล่นแบบเน้นความปลอดภัย อาจจะปกป้องคุณจากความล้มเหลวได้ในทันที และรู้สึกไม่เสียอะไรในตอนแรก แต่มันทำให้คุณไม่ตื่นเต้นกับการก้าวไปสู่จุดสูงสุดใหม่ๆ ดังนั้นจงควบคุมความแข็งแกร่งภายในของคุณ และพาตัวเองก้าวกระโดด ผลตอบแทนนั้นคุ้มค่าเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการ ข้อ ห้า คุณต้องคิดถึงสถานที่ที่คุณต้องการไปเสมอ ไม่ใช่คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการที่จะหลีกเลี่ยง วิสัยทัศน์เป็นพลังที่ทรงอำนาจมากที่จะนำทางเราไปสู่เป้าหมายและแรงบันดาลใจของเรา เมื่อเรามุ่งเน้นไปที่สถานที่ที่เราต้องการไป เราก็จะสร้างทิศทางที่ชัดเจนและก็น่าสนใจสำหรับชีวิตของเรา กรอบความคิดแบบก้าวหน้านี้มันจำเป็นต่อความก้าวหน้าและการบรรลุผลสำเร็จ ในทางกลับกันเมื่อเรามุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่เราต้องการที่จะหลีกเลี่ยง เราก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวและข้อจำกัด มันจะจำกัดศักยภาพของเราและเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้า การคิดว่าคุณจะต้องไปที่ไหนนั้น คือการตั้งเป้าหมายเชิงบวกและเชิงรุก มันคือการจินตนาการถึงอนาคตที่กระตุ้นและก็ให้พลังแก่คุณ จากนั้นจึงทำตามขั้นตอนที่วางไว้อย่างตั้งใจ เพื่อทำให้วิสัยทัศน์ของคุณนั้นเป็นจริง วิธีนี้สร้างความรู้สึกมีเป้าหมายและก็มีทิศทาง โดยให้แรงผลักดันที่จำเป็นในการเอาชนะอุปสรรค และอดทนต่อความท้าทาย ด้วยการจับตาจ้องไว้ที่จุดหมายปลายทาง คุณก็จะปรับการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับแรงบันดาลใจของคุณ ทำให้แต่ละขั้นตอนกลายเป็นส่วนที่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายไปเรื่อยๆนะครับ ในทางกลับกันการมุ่งเน้นไปยังสิ่งที่คุณต้องการจะหลีกเลี่ยง ในสิ่งที่คุณไม่อยากจะทำ มันก็จะนำไปสู่กรอบความคิดเชิงรับ แล้วก็ปิดกั้นตัวเอง มันทำให้คุณตัดสินใจโดยยึดความกลัวว่าจะล้มเหลว หรือว่าจะไม่สบายใจ แทนที่จะแสวงหาความสำเร็จและความสุข การโฟกัสในเชิงลบ สามารถที่จะดักจับคุณให้ติดอยู่ในวงจรของการหลบเลี่ยง โดยมีเป้าหมายหลักคือการหลีกหนีจากภัยคุกคาม ที่คุณคิดว่ามันอาจจะทำอันตรายคุณ แทนที่จะมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จที่มีความหมายกว่า กรอบความคิดแบบนี้จำกัดความคิดสร้างสรรค์และจำกัดวิธีการใหม่ๆ เพราะว่าคุณไปให้ความสำคัญกับการรักษาสภาพที่เป็นอยู่มากกว่าการสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิตนะครับ ดังนั้นจงคิดเสมอว่าคุณต้องการไปที่ไหน ไม่ใช่ทุ่มเวลาไปคิดว่าอะไรที่คุณต้องหลีกเลี่ยง และมัวแต่คิดว่าตัวเองต้องหลีกเลี่ยงอย่างไร ให้วิสัยทัศน์ของคุณดึงคุณไปข้างหน้า และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลงมือทำอย่างกล้าหาญ การมุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์ด้านบวก และจุดหมายปลายทางที่ต้องการ คุณจะสร้างกรอบความคิดของการเติบโตและความเป็นไปได้ มุมมองที่มองไปข้างหน้านี้เป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพ และสร้างชีวิตที่สะท้อนถึงแรงบันดาลใจสูงสุดของคุณ เปิดใจรับการเดินทางของชีวิตด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและจิตวิญญาณที่มุ่งมั่น และเฝ้าดูเมื่อคุณเปลี่ยนความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง ข้อ หก เพียงแค่ให้เวลาเพิ่มเล็กน้อยในแต่ละวันเพื่อบอกตัวเองถึงจุดแข็งของคุณ คุณก็สามารถเพิ่มความนับถือตัวเอง และเริ่มยกระดับมาตรฐานรอบตัวคุณอย่างไม่สามารถที่จะหลบพ้นได้ พลังแห่งการยืนยันและก็รับรองตัวเองนั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ด้วยการอุทิศเวลาเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน เพื่อรับรู้และยินดีกับจุดแข็งของคุณ คุณก็จะเริ่มต้นกระบวนการเปลี่ยนแปลง ที่ช่วยเพิ่มความภาคภูมิใจในตัวเองได้อย่างมาก วิธีการปฏิบัติที่เรียบง่ายแต่ว่าลึกซึ้งนี้ เป็นพื้นฐานสำคัญของการเติบโตและการเพิ่มพลังของคุณ เมื่อคุณบอกตัวเองถึงความสามารถและความสำเร็จของตัวเองอย่างมีสติ คุณก็จะปลูกฝังภาพลักษณ์เชิงบวกที่กระตุ้นความมั่นใจและความยืดหยุ่นลงไปในตัวของคุณเองนะครับ การยกระดับความภาคภูมิใจในตัวเองนั้น จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ มันขยายออกไปไกลกว่าการพัฒนาตัวเอง เมื่อคุณมั่นใจในความสามารถของคุณมากขึ้น คุณก็จะเริ่มยกระดับมาตรฐานสำหรับตัวคุณเองและคนรอบข้างโดยธรรมชาติ ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองที่เพิ่มขึ้น เป็นแรงบันดาลใจให้คุณตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ และปฏิเสธที่จะยอมเป็นคนธรรมดาสามัญ การเปลี่ยนแปลงมาตรฐานที่สูงขึ้นนี้ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ความเป็นเลิศนั้นกลายเป็นมาตรฐาน กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ใช่ข้อยกเว้นหรือสิ่งที่พิเศษอะไร นอกจากนี้การฝึกยืนยันตัวเองทุกวันยังช่วยสร้างกรอบความคิดในการปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณรู้อย่างละเอียดลึกซึ้งว่าอะไรที่คุณเป็นเลิศ และใช้ประโยชน์จากจุดแข็งเหล่านี้ เพื่อเอาชนะความท้าทาย แนวทางเชิงรุกนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความภาคภูมิใจในตัวของคุณเอง แต่ว่ายังช่วยให้คุณมีความมั่นใจในการรับโอกาสใหม่ๆ และก้าวข้ามขอบเขตความสะดวกสบายเดิมๆของคุณ เมื่อคุณรู้และเข้าใจถึงจุดแข็งของตัวเองมากขึ้น คุณก็จะเริ่มไว้วางใจในความสามารถของคุณ ที่จะก้าวข้ามความซับซ้อนของชีวิตและไปให้ถึงความปรารถนาของคุณ โดยพื้นฐานแล้วการสละเวลาเล็กน้อยในแต่ละวันเพื่อมุ่งเน้นไปที่จุดแข็งของคุณ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก และทรงพลังอย่างยิ่งในการเติบโตทั้งส่วนตัวและก็อาชีพของคุณ ทำให้เกิดวัฏจักรของการเสริมแรงเชิงบวก ที่จะยกระดับความภาคภูมิใจในตัวเอง และยกระดับมาตรฐานรอบตัวคุณ ลองฝึกยืนยันจุดแข็งและข้อดีของตัวเองตั้งแต่วันนี้ แล้วก็เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคุณ เสริมสร้างความมั่นใจ และก็ขับเคลื่อนตัวคุณเองไปสู่อนาคตที่โดดเด่นด้วยความสำเร็จและการเติมเต็มในชีวิตนะครับ ข้อ เจ็ด คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ หากคุณไม่เติมพลังให้กับการเดินทางของชีวิตด้วยความหลงไหล ความอุตสาหะ และความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ในศักยภาพของคุณเอง ความสำเร็จนั้นไม่ได้อาศัยเพียงโชคเท่านั้น แต่ว่าเป็นผลมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แรงผลักดันจากความหลงไหล ความอุตสาหะ และความเชื่อมั่นในตัวเองที่ไม่สั่นคลอน หากไม่มีส่วนผสมที่จำเป็นต้องมีเหล่านี้ การเดินทางสู่ความสำเร็จ มักจะกลายเป็นความพยายามที่เลื่อนลอย และไม่ประสบความสำเร็จ ความหลงไหลเปรียบเหมือนสารตั้งต้นที่จุดประกายความทะเยอทะยานของคุณ ให้แรงจูงใจ และให้พลังในการไปให้ถึงเป้าหมาย ด้วยความกระตือรือร้นและทุ่มเท จุดไฟในตัวที่ช่วยให้คุณก้าวต่อไป แม้ว่าถนนข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความพ่ายแพ้ก็ตาม ส่วนความอุตสาหะคือความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าการเดินทางจะท้าทายแค่ไหนก็ตาม เป็นความสามารถในการอดทนต่อความยากลำบาก เรียนรู้จากความล้มเหลว และผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมาย ด้วยความทรหดอดทนและความยืดหยุ่น ความอุตสาหะเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสในการเติบโต และเสริมสร้างความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จตามความปรารถนาของคุณ ด้วยความอุตสาหะที่คุณมี คุณจะเอาชนะได้บนความซับซ้อนของเส้นทางสู่ความสำเร็จ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ในศักยภาพของคุณ ความเชื่อมั่นในตัวเองนี้เป็นรากฐานในการสร้างความสำเร็จทั้งหมด มันช่วยให้คุณกล้าเสี่ยง ยอมรับว่ามีความยากและท้าทายเพื่อที่จะหาทางสู้มัน แล้วก็ไล่ตามความฝันของคุณด้วยความมั่นใจ หากไม่มีความเชื่ออย่างแรงกล้าในความสามารถของคุณ ความสงสัยและความกลัวจะทำให้ความก้าวหน้าของคุณนั้นพังทลายได้ง่าย และขัดขวางไม่ให้คุณบรรลุศักยภาพสูงสุดของคุณเอง การไว้วางใจในศักยภาพของคุณนั้นหมายถึงการรู้และเข้าใจถึงจุดแข็ง และความสามารถของคุณโดยธรรมชาติ มีศรัทธาในความสามารถของคุณที่จะเอาชนะอุปสรรคใดๆที่เข้ามาขวางทาง เพื่อไปให้ถึงความสำเร็จที่แท้จริง คุณจะต้องเติมพลังให้กับการเดินทางของคุณ ด้วยการผสมผสานระหว่างความหลงไหล ความอุตสาหะ และความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ในศักยภาพของคุณ องค์ประกอบสามสิ่งนี้ทำงานร่วมกันอย่างทรงพลังที่จะขับเคลื่อนคุณไปสู่เป้าหมาย และช่วยให้แน่ใจว่าคุณยังคงมีสมาธิ มีแรงบันดาลใจ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากก็ตาม สร้างและฝึกฝนให้ตัวเองมีทั้งสามอย่างนี้ แล้วปล่อยให้นำทางชีวิตของคุณไปบนเส้นทางสู่ความสำเร็จ ข้อ แปด คุณจะค้างคาใจแม้คุณจะทำบางอย่างสำเร็จแล้ว และคุณจะรู้สึกโทษตัวเองไปตลอดที่ไม่ยอมต่อสู้จนพลาดโอกาสดีที่จะเติบโตที่เข้ามาหาคุณ ความพอใจต่อความสำเร็จนั้นเกี่ยวพันกับการคอยมองหาการเติบโตและการพัฒนาตัวเองอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณเลือกที่จะทุ่มเทน้อยลง และปล่อยโอกาสที่จะเติบโตให้ผ่านไป ไม่ว่าเป็นเพราะคุณคิดว่ามันยากเกินไป หรือว่าคิดว่ามันคงไม่ใช่โอกาสที่ดีอะไรมากมายนัก เท่ากับว่าคุณได้เตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจและความเสียใจไปอีกยาวนาน จิตวิญญาณของมนุษย์นั้นเจริญเติบโตบนความก้าวหน้าและการแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าอย่างต่อเนื่อง หากไม่มีสิ่งนี้ความรู้สึกของความซึมเศร้าใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยและศักยภาพที่ไม่เคยถูกคั้นเอามาใช้ มันสามารถที่จะบดบังความสุขจากความสำเร็จใดๆได้ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะดูสำคัญมากแค่ไหนก็ตาม การคิดถึงโอกาสที่พลาดไป มักจะนำมาซึ่งความรู้สึกเสียใจและตำหนิตัวเอง ช่วงเวลาที่คุณอาจจะคว้าโอกาสเอาไว้ได้ ก้าวข้ามขอบเขตเดิมๆของตัวเองมากขึ้น หรือว่าไล่ตามความสำเร็จในเส้นทางใหม่ได้ แต่คุณเลือกที่จะไม่ทำ มันจะยังคงอยู่ในใจคุณ มันจะคอยรบกวนความรู้สึกของคุณ ถึงสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ ถึงสิ่งที่คุณอาจจะทำได้ ความเสียใจนี้อาจจะเจ็บปวดมากกว่าความล้มเหลวจริงๆเสียอีก มันกัดกินจิตสำนึกของคุณ เตือนคุณให้นึกถึงการเติบโตและความสำเร็จที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งคุณได้สูญเสียมันไปแล้ว การมีความพอใจในชีวิต มักจะมาจากแนวทางการใช้ชีวิตเชิงรุก เป็นแนวทางที่คุณสามารถคว้าโอกาสในการเติบโตเอาไว้ และเปิดใจรับความท้าทายในฐานะก้าวย่างสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม มันหมายถึงการพยายามปรับปรุง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การทำเช่นนี้คุณมั่นใจได้ว่าความสำเร็จแต่ละอย่างจะต่อยอดจากความสำเร็จครั้งล่าสุด ทำให้คุณรู้สึกถึงความก้าวหน้า และความสมหวังอย่างต่อเนื่อง แนวทางการใช้ชีวิตแบบทรงพลังนี้ ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความพอใจเท่านั้น แต่ว่ายังทำให้คุณรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายของชีวิต และมีความสำเร็จอย่างลึกซึ้งอีกด้วย การหลีกเลี่ยงกับดักของความพอใจชั่วคราว และเสน่ห์ของเขตความสะดวกสบายหรือว่าคอมฟอร์ทโซน มันเป็นสิ่งที่สำคัญ จงยอมรับทุกโอกาสในการเติบโต โดยรู้ว่าแต่ละก้าวจะพาคุณไปข้างหน้า ไม่ว่าก้าวนั้นจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ล้วนแต่ทำให้เกิดความสำเร็จและการเติมเต็มที่ใหญ่ขึ้น การให้ความสำคัญกับการเติบโตของตัวเองเอาไว้เป็นลำดับแรกๆ และผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น จะช่วยลดความเสี่ยงของความเสียใจในอนาคต และมั่นใจได้ว่าคุณสามารถมองย้อนกลับไปในชีวิตด้วยความภาคภูมิใจและความพอใจ โปรดจำไว้ว่าการวัดความสำเร็จที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่ความสำเร็จสุดท้ายปลายทางเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การเดินทางอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้ชนะมาเป็นลำดับในเส้นทางการเติบโตและการพัฒนาตัวเอง ข้อ เก้า ผู้ชายที่ยากจนและเกียจคร้านไม่สามารถมีความสุขได้ แม้ว่าเขาอาจจะได้อยู่กับผู้หญิงที่เขารักก็ตาม ความมั่นคงทางการเงินและการมีส่วนร่วมกับชีวิตอย่างมีเป้าหมาย เป็นองค์ประกอบสำคัญของความสุขและความสำเร็จโดยรวม ผู้ชายที่พบว่าตัวเองยากจนและเกียจคร้าน แม้จะอยู่กับผู้หญิงที่เขารัก มักจะต่อสู้กับความรู้สึกไม่ดีพอ และความไม่พอใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ความรักแม้จะมีความสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะชดเชยการขาดความมั่นคงทางการเงิน และกิจกรรมที่มีความหมายในชีวิตได้ทั้งหมด การไม่มีองค์ประกอบเหล่านี้ สามารถที่จะสร้างความไม่ภาคภูมิ และเกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ บ่อนทำลายโอกาสในการมีความสุขที่แท้จริง ความยากจน ภาวะถังแตก มักจะนำมาซึ่งความท้าทายและความกังวลมากมาย ความเครียดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากความไม่มั่นคงทางการเงิน สามารถกัดกร่อนความภาคภูมิใจในตัวเอง และสร้างความรู้สึกทำอะไรไม่ถูกได้ ความเครียดนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อตัวคนแต่ละคนเท่านั้น แต่ว่ายังส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์อีกด้วย เป็นเรื่องยากที่จะสร้างชีวิตที่มีความสุขและเติมเต็มร่วมกัน เมื่อความกังวลทางด้านการเงินครอบงำชีวิตประจำวัน นอกจากนี้การไม่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลใครได้เลย แม้แต่คนที่อยากจะเกื้อกูล อย่างเช่น พ่อแม่ หรือคนที่เคยทำดีกับเรามา อาจจะนำไปสู่ความรู้สึกไม่เพียงพอในตัวเอง และรู้สึกว่าคุณค่าในตัวเองนั้นลดลง เวลาว่างทำให้ปัญหายิ่งทวีคูณมากขึ้น มันสร้างความรู้สึกไม่มีจุดหมาย การมีส่วนร่วมในงานหรือกิจกรรมที่มีความหมาย ให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จและก็มีตัวตน เมื่อผู้ชายไม่ได้ทำงานที่ดูมีความหมายและสำคัญสำหรับชีวิต เขาจะถูกลิดรอนโอกาสในการพัฒนาและใช้ทักษะของเขา นำไปสู่ความรู้สึกซบเซา เสื่องซึม ไร้พลัง การขาดการมีส่วนร่วมจะส่งผลให้เกิดความเบื่อหน่าย ความคับข้องใจและความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองลดลง แม้จะอยู่ต่อหน้าคนที่รักมากเพียงไหนก็ตาม ความรู้สึกเชิงลบเหล่านี้สามารถที่จะบดบังด้านบวกของความสัมพันธ์ได้ เพื่อให้เข้าถึงความสุขและความสมหวังอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามสร้างสมดุลระหว่างความรัก ความมั่นคงทางการเงิน และการได้ทำอะไรที่มีคุณค่าอย่างมีเป้าหมาย ด้วยการจัดการกับความท้าทายทางการเงิน และค้นหาวิธีที่มีความหมายในการใช้เวลา ผู้ชายสามารถยกระดับความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์ในทางบวก การแสวงหาความมั่นคงทางการเงิน และกิจกรรมที่มีจุดประสงค์จริงๆ ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับความพึงพอใจส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการสร้างรากฐานที่มั่นคง สำหรับการเป็นหุ้นส่วนชีวิตด้วยความรักและยั่งยืนอีกด้วย นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่า Ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF หรือว่า Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ PDF ได้สูงสุดถึง สาม EP นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ EP แล้วนะครับ จะเป็น EP ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก EP นะครับ โดยการแอดไลน์ at unlimited mindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข EP ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ PDF e-book ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะลงไฟล์ PDF ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF และ Ebook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ PDF และก็ Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง ไลน์ at unlimited mindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ